มีคนไหม สวัสดีค่ะ แวะมาทักทายส่งเข้านอน เห็นไหมว่าแต่งหน้าเต็ม <laughs> ไม่มีอะไร แค่แต่งหน้าก็เลย ก็เลยแวะมาไลฟ์สักนิดนึงนะคะ น่าจะแค่แบบแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แสงแปลกๆจัง ถือเอาก็ได้นะแต่งหน้าน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ฝันดีจ้าไข่หวาน ฝันดีค่ะมามี Good night ค่ะ แต่งหน้าถ่าย TikTok ใช่ไหม <laughs> ถ่ายไม่ได้อ๋อ Hi อยากกินเกี๊ยวซ่าเหมือนกัน อยากกินเกี๊ยวซ่าตอนนี้เหมือนกัน คิดถึงเหมือนกันนะคะ อืมอืมเอิ่มแอร์ร้อนมากเลยอะแป๊บนึงนะทุกคนสบายดีไหม ไม่แป๊บไม่แป๊บเดียวพอ เพราะว่าจะไปล้างหน้าอาบน้ำนอนแล้วนะคะ กะละมังมิ้งใช่ค่ะ เป็นเป็นกะละมังมิ้ง ซิทคอมคือดีมากสนุก หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ จริงๆแล้วมัน เอ่อซิทคอมเรื่องนี้แบบถ่ายไว้นานมากๆแล้วแบบนานมากๆ สมัยปากซีดมาก <laughs> คิดถึงมากเหมือนกันค่ะ หน้าเต็มมากใช่ ไม่อยากใกล้มาก มันมันแบบหน้าหน้าเต็ม แบบแต่งหน้าเต็มเกิน เพราะว่ามีมีงานต้องทำนิดหน่อยนะคะ ก็เลยต้องแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอ่มพยายามถ่าย TikTok ด้วย เพราะว่าต้องลงใช่ไหม ของ Asia Face แต่ว่ายังยังไม่ได้ลงยังลงไม่ได้สำเร็จ ใช่ เพราะว่าเหมือนกับว่า เออคนแบบเข้าเยอะอะไรอย่างนี้ วันนี้เศร้ามากขอกำลังใจหน่อยพี่มิ้ง เป็นอายอยส่งกำลังใจไป เลิฟเลิฟนะ นางเอกซิทคอมแรก <laughs> แบบว่าพอเป็น พอเป็น อี พี แรกก็แบบว่าตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าแบบคือ คือเราก็แบบเราถ่ายไว้นานมากๆแล้วอะแล้วก็แบบพอเขาบอกว่าจะมาฉายใช่ป่ะก็เลยแบบ คือก็จำไม่ได้แล้วอะว่าตอนนั้นเป็นยังไง แล้วก็แบบ แล้วก็ได้ดูพร้อมทุกคนเนี่ยแหละ ก็แอบตกใจอยู่ตอนเห็นตัวเองแล้วก็โอ้ yeah <laughs> what's that <laughs> วันนี้อายุสามสิบเป็นครั้งแรกดีใจมากๆเลยค่ะ วันเกิดเหรอคะ Happy birthday นะ ถ่ายไว้ตั้งแต่สิบแปดบ้านหน้าเด็กสุด ชอบชุดนอน <laughs> ชุดชุดนอนในซีรีส์ใช่ไหม ก็สิบแปดหรอ ไม่สิบเก้าแล้วแหละสิบเก้าแล้ว อืม ใช่แต่น่าน่าจะสิบเก้า เห็นรูปลุงกินน้ำที่ส่งไปให้ดูยังคะ ใน ดี เอ็ม เหรอ ดี เอ็ม ยังไม่ได้อ่านเลยวันนี้ วันวันนี้อ่านแต่ว่าตอนเย็นๆค่ำๆนี้แบบว่ามัวแต่ถ่ายถ่าย TikTok แต่ว่าแต่ว่าถ่ายแบบว่ามันก็ไม่ค่อยดีอ่ะแปลกๆอ่ะมันมีแสดงเป็นตัวเองหรือเปล่าก็ มันก็ไม่ได้เหมือนเราซะทีเดียว แต่ก็แต่ก็มีส่วนคล้ายนะคะ <laughs> เขาก็เขาก็น่าจะดึงส่วนคล้ายของดึงบางส่วนของแต่ละคนมา เพิ่งเคยมาดูมามีครั้งแรก โอ้จริงเหรอเหรอ ทำไมต้องกะละมังด้วย ไม่รู้ว่าเขาน่าจะเอาให้เกี่ยวกับซักผ้าปะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เขาน่าจะเพราะว่าแต่ว่าแต่ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงนะว่าว่าซักผ้าบ่อย เขาก็คงต้องมีการแบบ เขาก็ต้องศึกษามาแล้วว่าว่าแต่ละคนมีอะไรชอบทำชอบทำอะไร <laughs> ชอบซักผ้าใช่เหรอชอบอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอากะละมังมาเหรอ เออไม่ได้เอามาค่ะกะละมังอยู่ อยู่ที่อยู่ที่หอยังอยู่ที่หอเลยที่พี่ลีนาถ่ายสตอรี่มา กะละมังยังอยู่ที่หอ แล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาไลฟ์เล่าให้ฟังละกันนะ มีสายสืบสายสืบอะไรเหรอ มัดผมสองข้างแล้วคือใสเท่าน้องๆเลย ซักผ้าตอนตีสามจริงปะ เอ่มตอนนั้นมันยังไม่ตีสามไม่ใช่เหรอ ทุกคนทุกคนเอามาจากไหนซักผ้าตีสาม คือตั้งแต่คราวนั้นที่เคย ที่เคยเอ่ม ทำให้พี่ออมโกรธนะคะตอนนั้น <laughs> ตั้งแต่ตอนที่ทำให้พี่ออมนอนไม่ได้ดีกว่า เราก็เราก็ไม่กล้าซักผ้าดึกอีกเลยนะทุกคน ใช่ แชมพูบอกตีสามฮะ น่าจะเป็นแชมพูนะที่ซักตีสาม ซักผ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มสามถุงจริงปะครับไม่จริงค่ะไม่จริงเลย สามถุงเปลืองแย่เลยค่ะไม่ได้ค่ะ วิถีแม่บ้านนะคะเราต้องไม่ใส่น้ำยาซักน้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะเกินไปตั้งตรงนี้ได้ไหม ตั้งได้ไหม ไม่ได้ หรอ ลองดู ชูแพมบอกตีสาม แชมพูเอามาจากไหนทำไม ทำไมพูดความเท็จอย่างนั้น ไม่ได้นะ พี่ไม่เคยซักผ้าตีสาม ไม่มีอะไรวางโทรศัพท์เลย หาที่วางโทรศัพท์ไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันคิดถึงทุกคนเลยแบบว่าไม่ได้มาไลฟ์นานมากแล้วก็แบบคือช่วงอืมช่วงอาทิตย์ก่อนสงกรานต์ใช่ไหมที่มีโปรโมทงานอะไรเงี้ยก็แบบ ก็เอ่มก็แบบไม่ไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมแล้วก็แบบถึงจะเรียนออนไลน์แต่ว่ามันก็แบบบางทีมันเรียนไม่ได้มันก็ขาดเรียนใช่ไหมแล้วก็แบบ ก็เลยแบบว่าต้องตามงาน เยอะนิดนึงอะค่ะ วันนี้วันเกิดพี่อวยพรหน่อย โอ้ Happy Birthday นะคะขอให้เป็นปีที่ดีนะ แล้วก็ ได้ทำสิ่งที่ชอบเยอะๆ สิ่งที่รัก แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ นี่อะไร ช่วงนี้งานเยอะเปล่าส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไหมอย่านอนดึก พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ปะ อืม ก็จริงๆก็ไม่มีอะไร แต่ว่าว่าจะตื่นเช้ามาทำงาน สิ่งที่ อยากวางตรงนี้อะ ถือเอาก็ได้ อืม จริงปะคะ จริงค่ะ อะไร อืม แต่งหน้าเต็มเชียว ไปดีกว่ารู้สึก รู้สึกอยากล้างหน้าแหละ ก็วันนี้ไลฟ์สั้นๆแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอิ่ม จะไปนอนแล้วไม่อยากนอนดึกทุกคนก็ทุกคนก็ต้องอย่านอนดึกนะ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์อีก เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะ มีหลายเรื่องจะคุยกันใช่ไหมล่ะ ฮะแค่นี้ใช่ค่ะ แวบมาแป๊บเดียว อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะ จริงๆก็อยากไลฟ์ต่อแต่ว่ามันเดี๋ยวแม่ว่า เพราะว่าแม่ก็ไม่อยากให้นอนดึกใช่ไหม ใช่ แล้วเราก็พยายามจะนอนเร็วด้วย แต่วันนี้ก็แบบว่า ว่าแต่งหน้าใช่ไหม ก็เลยอยากแวบมาแป๊บนึง บลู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 มาหาก็ดีแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปคิดถึงต่อ <laughs> รักนะคะ รักเหมือนกัน ทำงานพรุ่งนี้จู้ๆงับคนเก่ง ขอบคุณค่ะ แป๊บเดียวก็ได้อะไร ทำไมมันสว่างจัง เนี่ย แบตจะหมดแล้วด้วย วันนี้แบบเขียนตาแบบ แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบว่าชี้ขึ้นนิดนึง ใช่ไหม คิดถึงกะละมังมิ้ง <laughs> มามีก็ไม่อยากให้นอนดึก ใช่ไหมล่ะ อืมสวยนะเนี่ย ล้อเล่น อยากเจอแล้วเหมือนกันทุกคน เมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน ไหนไหน ไหนไหน แบตหมดแต่รักเราไม่หมด <laughs> เขียนตาสวย ขอบคุณค่ะ โอเคทุกคน ก็ ขอให้ฝันดีนะคะ แล้วก็ เอ่อห่มผ้าอุ่นๆด้วยนะ แล้วก็ แล้วก็ถ้ามีงานหรือการบ้านอยู่ก็ ก็สู้ๆนะ ขอให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็คืนนี้ก็พักผ่อน นอนหลับสบาย แล้วก็ฝันดี แล้วก็นอนหลับ แล้วก็ แล้วก็ ห่มผ้านุ่มๆสบาย แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ <laughs> เอ่อ นั่นแหละ เดี๋ยวไว้มาคุยอีก นะจ๊ะ บ๊ายบาย อุ้ยมือมีเสียงกระดูกกรับกรับกรับเลย บาย แล้วก็คิดถึงเราด้วย อืม ได้เลย ปุ้งปุ้งปุ้ง บายบาย love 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 ชุบชุบ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ อืม อะไรนะ อ่า ที่ take over วันเมื่อวานหรือเปล่าไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวาน ไม่ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด ที่ take over Twitter ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเล่นกันใหม่นะ ถ้าไม่ได้ตอบใครก็ ห้ามงอนห้ามหงอยนะ เพราะว่า love love โอเค บายบาย บายบายชุบชุบ